สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดานะคะ กับแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 21 เมษายน 2566 นะคะสำหรับของวันที่ 19 แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ด้วยเนาะ มาตามต่อกันของวันที่ 21 นะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋าอันนี้ในสูตรเม็ดเดียวเนาะแอดก็ไม่ได้ลงให้ 2 งวดนะคะ อันนี้คือสูตรเม็ดเดียวเด้อพี่ๆจ๋าเขียนไม่พอนะคะก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเกิดจากการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้นะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันสำหรับในวันนี้นะคะ เด่นของแอดนะคะก็จะมี 9 3 แล้วก็ 4 นะคะ มี 9 มี 3 มี 4 เนาะแอดจะวิ่งรูดที่ 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 9เรามารูดที่ 9 กันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะคะสำหรับในรอบนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า จะมีตัวที่แบบชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะสำหรับในรูดที่ 9 นี้นะคะแอดเน้นไปที่ 90 ถ้าใครไม่ชอบ 9 กลับหัวเป็น 6 เอาเด้อพี่ๆจ๋า 91 93 94 95 98 นะคะชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ